สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Maeyingjapan นะคะ ช่องที่เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่น คลิปนี้ก็จะมา พาทุกคนฝึก ออกเสียงนะคะ ฟังแล้วพูดตามนะคะ เป็นคำศัพท์ของ JLPT ระดับ N1 นะคะ เป็นคำศัพท์ที่หยิบยกมาจากหนังสือรวบรวมคำศัพท์สำหรับคนที่จะเตรียมตัวสอบว่าระดับ N1 นะคะ แต่ถ้าไม่ได้สอบไม่ต้องซีเรียสจ้ะดูเยอะไว้ เราก็จะได้ตีความแล้วก็เดาความหมายบทความแล้วก็ข่าวแล้วก็สื่อต่างๆของภาษาญี่ปุ่นนะคะ มาฝึก ฟังแล้วก็พูดตามนะคะ ฟังกันเลย เดี๋ยวขอแชร์ไฟล์ก่อนนะทุกคน เห็นไหมเอ่ย นี่ มาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเราจะต้องใช้ตัว point ไคเลียว แก้ไขปรับปรุงทำให้ดีขึ้น ใช้กับ A ในกรณีที่เราต้องการจะพูดถึงการปรับปรุงสินค้าคุณภาพของสินค้าให้ดีขึ้นนะคะ ส่วนคำถัดมาใคร เดี๋ยวมันบัง ไคเจนตรงนี้ถ้าเกิดใครทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมนะ ในบริษัทเนี่ย ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะได้ยินคำนี้อย่างแน่นอนเลย แปลว่า แก้ไขให้ดีขึ้นหรือปรับปรุงให้ดีขึ้น ถัดมาค่ะ ไคเซ แปลว่าแก้ไขให้ถูกต้อง ใช้กับกฎหมายนะคะ แก้ไขข้อบัญญัติกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะ ให้ดีขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงยังไง แต่คือก็จะใช้คำนี้ ถัดมาไคโจ แปลว่าสร้างใหม่ จัดวางโครงสร้างใหม่ เฮงโค แปลว่าเปลี่ยนแปลง ในกรณีนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงกำหนดการแล้วก็แผนการนะคะ แต่ถ้าเกิดจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ อย่างเช่น ช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นเป็นช่วงฤดูใบไม้ ผลินะคะ เปลี่ยนจากฤดูหนาวเข้ามาสู่ฤดูใบไม้ผลิเนี่ย มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิแล้วก็อากาศ ก็จะใช้คำว่าเฮงกะนะคะ สามารถได้ยินตามสื่อบทความนะคะ แล้วก็ได้ยินตามข่าวหรือวิทยุญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของช่วงอากาศในช่วงนี้นะคะ ถัดมาค่ะ คาได แปลว่าหัวข้อหรือการบ้านหัวข้อของปัญหาที่ต้องแก้ไขอย่างนี้นะคะ ถัดมาโมกุเฮียวหมายถึงเป้าหมายแล้วก็จุดประสงค์ที่เรา ตั้งขึ้นมาเราต้องการที่จะทำให้ได้สำเร็จ ถัดมาอีกคำก็คือโมกุเทคิก็แปลว่าจุดประสงค์หรือวัตถุประสงค์ ซึ่งมันก็ความหมายมันก็คล้ายๆกันนะคะ ถัดมาค่ะไทโช หัวข้อหรือกลุ่มเป้าหมายคำนี้นะคะจะเจอบ่อยมากตามหนังสือแจ้งให้ทราบของทาง โรงเรียนอนุบาลหรือทางหน่วยงานต่างๆนะคะไทโชชะไทโชก็แปลว่ากลุ่มเป้าหมายใช่ไหมคะแต่ถ้าจะพูดถึงคนก็คือไทโชชะกลุ่มคนเป้าหมายนั่นเอง ถัดมา ซุยโซคุแปลว่าการคาดเดา โซโจก็คือจินตนาการ โยโซคุการคาดคะเน การประมาณ เดี๋ยวปรับสปีดลงเพื่อให้ทุกคนได้ฝึกพูด โยกัง ลางสังหรณ์ เมงไก การเข้าเยี่ยมผู้ป่วยในโรงพยาบาล หรือสถานที่พักผู้สูงอายุเป็นต้นนะคะ ตรงนี้ คำนี้เนี่ยก็จะเห็นตามโรงพยาบาลต่างๆ ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นก็ยังห้ามเยี่ยมอยู่ดี เขาก็จะเขียนว่าเมงไกคินชิ หรือเมงไกฟุคาโน คินชิคือห้าม ฟุคาโนคือไม่สามารถเข้าเยี่ยมได้นั่นเอง เมนเจสึการสัมภาษณ์งาน ไคดัน ไม่ได้แปลว่าบันไดนะจ๊ะ ออกเสียงเหมือนกัน แต่คันจิต่างกันนะจ๊ะ เอโตะ อันนี้ก็จะแปลว่าการประชุมหารือ หรือพบปะเจรจา เทงเกง แปลว่าการตรวจสอบเช็คสภาพของเครื่องจักร ถ้าใครทำงานสายโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล่ามในโรงงาน หรือทำงานเป็นวิศวะ หรือเป็นพนักงานในสายโรงงานแล้วก็อยู่ในไลน์ผลิตนะคะ ก็จะได้ยินคำนี้เนาะ แล้วก็จะเห็นป้ายคนญี่ปุ่นเขาจะติดไว้ตามเครื่องจักรต่างๆ ต้องมีการตรวจสอบสภาพการทำงานของเครื่องจักร ถัดมาค่ะ โชโก การเปรียบเทียบ การตรวจเทียบว่าตรงกันไหม ตรงนี้นะคะ ชินดัน แปลว่าการตรวจวินิจฉัยในกรณีที่ไปโรงพยาบาล คุณหมอจะวินิจฉัยจากการตรวจเลือด ผลตรวจเลือดหรือปัสสาวะของเรานะคะ ตรงนี้การตรวจเช็คร่างกายก็จะใช้คำนี้ค่ะ ชินดัน โชซะ การสำรวจ การตรวจสอบ ตรงนี้จะเห็นคำนี้ที่ไหนงั้นหรอ เอตอบ สามารถเห็นตามสื่อต่างๆในบทความนะคะ ของทางโรงเรียน อย่างตอนนี้ลูกสาวเรียนบัลเล่ต์เนาะ เขาก็จะมีตรวจสอบว่าโจสะก็จะคำนี้ว่าใครสะดวกที่จะเรียน นอกจากบัลเล่ต์แล้วก็จะมีโยคะเพื่อฝึกลมหายใจสำหรับคลาสเด็กโตอย่างเงี้ยก็จะสำรวจว่าใครมีคนเรียนเท่าไหร่อะไรยังไง ถ้าเกิดมีคนเรียนในปริมาณที่มากพอก็จะเปิดเป็นคลาสเพิ่มอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ ถัดมาเข่งสะ การตรวจสอบ การทดสอบ เช่น การตรวจเลือด ตรวจหรือตรวจปัสสาวะ ถัดมาค่ะ ชินสะ การพิจารณาคัดเลือกหรือตัดสินในกรณีที่ใครมีโอกาสได้สอบชิงทุนมาเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่น หรือสอบเข้าเรียนในโรงเรียนต่างๆของญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีการชินสะ คือตรวจสอบพิจารณาในเรื่องของคะแนนการสอบ แล้วก็เอกสาร แล้วก็ผลการสัมภาษณ์นะ ตรงนี้ประกอบกัน ถัดมาค่ะ โซสะ การสอบสวน การสืบสวนนี่ก็จะเป็นคำที่ทางสถานีตำรวจคุณตำรวจเขาใช้นะคะ เวลาตรวจสอบหรือสืบสวนคดีนะคะ เทคิโต แปลว่าเหมาะสมหรือเข้ากันหรือตามสมควรใช้กับ ลักษณะนิสัยและเป็นการบอกสภาพอย่างสมมติ มีคนญี่ปุ่นบอกเมนูอาหารใช่ไหมคะ แล้วเขาก็บอกให้ใส่เครื่องปรุงมีโชยุมีมิริน มีน้ำตาลใส่ไปเท่าไหร่ ถามเขาว่าใส่ไปเท่าไหร่ เขาก็ตอบว่าเทคิโตดีโย ก็เอาตามเห็นควรละกันอะไรเงี้ย ความหมายของคำนี้นะคะ ถัดมาเทคิเซสึ ก็จะแปลว่าเหมาะสม เหมาะหรือเหมาะเจาะ ตรงนี้จะใช้กับคำที่มาบอกถึงอุณหภูมิ แล้วก็สภาพอากาศ เนี่ยคำสามคำนี้มันจะ ออกสอบบ่อยเหมือนกันนะคะ ถึงไม่ได้ออกสอบแต่เราก็จะได้ยินในชีวิตประจำวันเนาะ ลอง ตีความแล้วก็เข้าใจวิธีการใช้ เราจะได้รู้ว่า อ๋อ มันใช้กับสถานการณ์นี้แบบนี้เท่านั้นนะ ถัดมาค่ะ เทกิเซ แปลว่าเหมาะสมหรือถูกต้อง ถัดมาบุงไก เดี๋ยวนะดิฉัน <laughs> บุงไกแปลว่าการแบ่งออกเป็นส่วนนะ บุงริ การแยกจากกัน การทำให้ห่าง ถัดมาบุงลุย ก็คือการแยกชนิดนั่นเอง ถัดมานะคะจะเป็นหมวดคำคุณศัพท์ค่ะ โอโรกะ คือโง่ เขลา เพี้ยน แล้วก็เบาปัญญา อันนี้เป็นคำคุณศัพท์ในหมวด นาเคโยชินะคะ คาสึกะ แปลว่าเล็กน้อย นิดหน่อย เบาบาง เลือนลาง หรือแผ่วเบา ฮารุกะ ระยะทาง หรือระยะเวลา ห่างไกลออกไป ลดสปีดกันนะ เดี๋ยวทุกคนพูดไม่ทันใช่ไหม ฮิโซกะ ลักลอบ แอบ อาจายากะ สีสันสดใส ฮานายากะ สวยสดใส เด่น รุ่งเรือง คิโยรากะ ใสสะอาด บริสุทธิ์ หมดจด งดงาม โอโกโซกะ อย่างเป็นพิธีรีตอง อย่างเคร่งขรึม ขึงขัง โคมายากะ เล็กๆ ขนาดกระจุ๋มกระจิ๋ม เรียบๆ ไม่สะดุดตา ชิโตยากะ เรียบร้อย และสง่างาม ดูดี ดูเป็นผู้ดี ว่าง่ายๆ ถัดมาค่ะ ชินายากะ อ่อนช้อย อรชร ไม่แข็งกระด้าง สุโกยากะ สุขภาพดี แข็งแรง ดูจากคันจิก็จะตีความหรือเดาความได้นะคะ ตรงนี้หมายถึงสุขภาพเนาะ ถัดมาค่ะ โอโรโซกะ ไม่เอาใจใส่ แบบลวกๆ สภาพห่างกันเป็นยอมยอม นาโกยากะ อย่างราบรื่น อ่อนโยน เป็นกันเอง นาเมรากะ ลื่น ราบรื่น ยุรุยากะ หลวมหลวม สบายสบาย ถัดมานะคะ ตั้งแต่คำเนี่ย มุนาชิก็จะเป็น อิเคโยชิ คำคุณศัพท์แบบ อินะคะ ตรงนี้ มุนาชิ ว่างเปล่า สูญเปล่า ไร้แก่นสาร เปล่าประโยชน์ นายามาชิถ้าเกิด มันออกเป็นแบบเขียนเป็นตัวคันจิเราก็จะเดาได้ อ๋อ กลุ้มใจ เครียดเนาะ ตรงนี้อาจจะไม่รู้หรอกความหมายมันคืออะไร แต่ถ้าเห็นคันจินี้คือมันกลุ้มใจ ส่วนนี้คือความว่างเปล่าเนี่ย ว่าง ตรงนี้ นายามาชิแปลว่าทุกข์ใจ ทรมานใจ ถัดมา อุตโตชิ หดหู่ ห่อเหี่ยว อึดอัด น่ารำคาญ จะใช้คำนี้ตอนไหนงั้นหรอ อย่างเช่น แม่หญิงเซนเซเนี่ย ไปตัดผมมาเนาะ ก็จะแบบแอบเสียเซลล์เล็กน้อยถึงปานกลาง <laughs> คือตัวเองแบบยังไม่อยากตัดสั้น ถ้ายังอยากตัดเราไม่อยากตัดใช่ไหม แต่เห็นเพื่อนแม่บ้านเฮ้ยพูดตัดแล้วเอ้ยดูคล่องตัวดีอ่ะ อยากตัดบ้าง เราก็ไม่ได้ตัดนานแล้ว ตั้งแต่ตอนแบบสมัยท้องลูกคนที่สองก็ตัดผมสั้นใช่ไหม ก็ลองไปตัด มันก็แบบ <laughs> ยังไม่ชินกับหน้าตัวเอง เสียเซลล์ไป แวบหนึ่ง แต่ก็โอเค มันก็เปลี่ยนสไตล์ตัวเอง ตอนนั้นเราก็ใช้คำว่า อุตโตชิ อุตโตชิก็คือแบบผมมันยาว มันรกรุงรัง มันน่ารำคาญอ่ะ มันแบบ มันทั้งแบบ คือตัวเองตัดเองไว้ง่าย ด้านซ้ายสั้นกว่าด้านขวา ก็เลยจะต้องไปให้ร้านตัดให้แบบ ให้มันเป็นแบบเป็นทรง ให้มันเป็นเหมือนเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาหน่อย <laughs> ทุกคนอาจจะไม่ได้สังเกตใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันไม่เท่ากันนะจ๊ะ <laughs> นั่นแหละ คำนี้ใช้ตอนแบบเวลาผมยาวแล้วก็แบบขวางอย่างเงี้ย ต้องใช้คำนี้ด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ มังงิราวาชิ คำนี้แปลว่าแยกแยะไม่ออก คลุมเครือ แล้วก็ชวนให้สับสน จะได้ยินบ่อยไหม บ่อยเหมือนกันนะ เวลาอย่างตอนนี้เซนเซเรียนขับรถ ถ้าเกิดใครติดตามเนาะ ในทางเพจก็จะแบบเห็นแบบมีลงบทความใช่ไหมคะ แบบไปเรียนขับรถ ก็จะต้องฝึกทำข้อสอบ มันเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดไง เราก็อ่านออก แต่ว่าความอ่านออกเนี่ยรู้ ก็ยิ่งคิดเยอะไง แต่ก็ไม่ได้เข้าใจทั้งหมด เราไม่ใช่คนญี่ปุ่น บอกเลยไม่ได้เข้าใจ 100% แต่เป็นการจับใจความแล้วตีความ แกมไวยากรณ์เนาะ มันก็จะคลุมเครือ ห้ามทำหรือทำอย่างนี้ก็ได้ แต่ก็ต้องดูคำข้างหน้าคำข้างหลังด้วย ซึ่งมันทำให้เราสับสนได้ง่าย ก็คือใช้คำนี้ค่ะ มังงิราวาชิ ให้ หวังว่าคลิปนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์กับคนที่อยากจะฝึกคิดพูดแล้วก็ฟังภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเองแบบเรียนแบบมีเป้าหมาย แต่คุณจะต้องมีวินัยในการฝึกทุกวันนะคะ วันละนิดก็ยังดีถึงจะเมื่อยเพลียร่างแค่ไหน ฟังก็ยังดีค่ะ ฟังแล้วคิดตามแล้วก็จินตนาการว่าถ้าเรามีโอกาสได้ใช้คำนี้เราจะพูดประโยคในลักษณะแบบไหนต้องใช้คำให้ถูกต้องด้วยเนาะว่าคำนี้มันจะต้องใช้กับรูปประโยคแบบนี้เท่านั้นนะอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าอันไหนก็ใช้ไปได้หมดไม่ใช่ค่ะ แต่ถ้ามันจนมุมจริงๆเราก็ทีละคำทีละคำถามว่าคนญี่ปุ่นเข้าใจ 100% ไหมก็ไม่ 100% แต่เอาสื่อสารบอกความรู้สึกตัวเองให้ได้นั่นคือการเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะ การที่คุณสอบวัดระดับผ่าน N5 N4 N3 N2 N1 ผ่านได้คะแนนผ่านหรือได้คะแนนเต็มหรือดีเงี้ยไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนเก่งญี่ปุ่น 100% อ่ะไม่ได้ดูถูกคนที่สอบผ่านนะคะคือตัวเองก็สอบผ่านเหมือนกันแต่ถ้าคุณหยุดความรู้ไว้ที่เดิมหมายว่าไม่มีการพัฒนาความรู้ก็จะเหมือนมีโอกาสได้ใช้น้อยก็จะลืมได้ง่ายมากหลังจากที่แบบมีโอกาสได้คุยกับเพื่อนที่เรียนเอกญี่ปุ่นเนาะตรงนี้เขาก็บอกพอแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศคือไม่ได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นนะเพราะสามีเป็นคนสัญชาติอื่นอะไรเงี้ยก็ใช้ภาษาอังกฤษมากกว่าภาษาญี่ปุ่นหรือเพื่อนที่เรียนเอกญี่ปุ่นที่เจอกันตอนโรงเรียนสอนภาษาค่ะเพราะเป็นคนชอบเรียนภาษาญี่ปุ่นไงก็เรียนเสริมอะไรเงี้ยมาเรื่อยๆเนาะเพื่อนก็แบบบางคนก็แบบทำงานที่ไม่ได้เกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นเลยก็ลืมลืมจริงๆอันนี้เขาบอกลืมเอามันก็เป็นคำแบบเบสิกก็ลืมก็คือลืมไงเพราะว่าไม่ได้ใช้ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเริ่มเรียนช้าหรือเรียนก่อนเรียนหลังไม่ได้บ่งบอกว่าคุณจะเป็นคนเรียนภาษาญี่ปุ่นเก่งแต่การทำสม่ำเสมอต่างหากแล้วก็มีวินัยต่างหากค่ะที่จะทำให้คุณสามารถประสบความสำเร็จในการใช้ภาษาญี่ปุ่นฟังพูดอ่านออกเขียนได้ภูมิใจในความสามารถของตนเองแล้วก็ไม่ได้ดูถูกตัวเองนะคะไม่ไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแค่นี้แหละอยู่ที่ตัวเราว่าเมื่อวานเรายังไม่รู้สิ่งนี้เลยแล้ววันนี้เรารู้ก็แปลว่าเรามีการพัฒนาตัวเองมาอีกระดับหนึ่งค่ะยังไงเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะใครสนใจคอร์สออนไลน์หรือว่าหนังสืออีบุ๊กของแม่หญิงเซนเซติดต่อได้ตาม LINE QR Code เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะขอบคุณค่ะที่สนับสนุนทุกคลิปนะคะ
สำหรับใครที่สนใจคอร์สออนไลน์หรืออีบุ๊กสามารถติดต่อสอบถามทาง QR Line Code ที่แปะไว้เลยค่ะ พิเศษ คุณสามารถสมัครเป็นสมาชิกช่อง maeyingjapan จ่ายขั้นต่ำเพียงเดือนละ 50 บาทสำหรับแฟนตัวยง แฟนพันธุ์แท้ จ่ายเพียงเดือนละ 80 บาท แฟนพรีเมียมจ่ายเพียงเดือนละ 300 บาท อัปเดตข้อมูลทุกเดือนแล้วพบกันค่ะ